ตอกย้ำวัน Super D-Day วันนี้ด้วยพิธีบวงสรวงคณะใหญ่ชาวไทยทีวีสีช่อง 3 กันตั้งแต่เช้าตรู่นำโดยผู้บริหารคุณประวิทย์คุณอรัญญามาลีนนท์คณะผู้จัดละครและนักแสดงช่อง 3 มาร่วมกันสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวงเวียนใหญ่เพื่อเริ่มต้นความเป็นสิริมงคลในการดำเนินงานตลอดทั้งปีมังกรทองทั้งงานข่าวรายการและงานละครก่อนจะไปทำพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จกันที่สถานีหนองแขมที่ถูกปรับโฉมใหม่ทันสมัยกว่าเดิมหลังน้ำท่วมหลังพิธีบวงสรวงผู้บริหารและผู้จัดละครทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ขอเติมพลังฮึดในการทำงานด้วยขนมผลไม้มงคลผู้จัดเบอร์ล่าสุดรู้งานทันทีผู้จัดหน่อยคว้าถุงพลาสติกหอบกลับบ้านไปถุงใหญ่ส่วนผู้จัดเคนแยกมารับกล้วยเบิ้ลจากมือคุณประวิทย์ให้งานละครเรื่องแรกรักคุณเท่าฟ้ากล้วยกล้วยไปเลยค่ะ
ก็มีโอกาสได้มาครั้งแรกก็ตื่นแต่เช้าก็มีความตั้งใจที่ดีที่จะมาในวันนี้ครับ
คิดขอให้ละครเรา ประสบความสำเร็จขอให้อย่าได้มีอุปสรรคแล้วก็ขอให้เรตติ้งดีๆนะให้ช่อง3เรตติ้งดีเลย
ครับ
เอาฤกษ์เอาชัยดีกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลมากค่ะละครแบบแก้มแดงก็ใกล้แล้วนะคะเริ่มตัดต่อแล้วคิดว่า คงได้ชมกันเร็วๆนี้
ครบรอบ 42 ปีช่อง 3 นะ ปีนี้เราก็ในฐานะผู้จัดใหม่ๆ ก็จะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำผลงานใหม่ๆ มาเป็นทัพเสริมดีกว่าเรียกว่าเป็นทัพเสริมผู้ใหญ่นะคะ ก็ที่จะทำให้ช่อง 3 ก้าวไปข้างหน้า
ขอเป็นผู้จัดนะคะ คงอยากจะเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าอีกสัก2-3 ปีอะไรเงี้ยนะคะนายค่ะให้โอกาสหนูบ้างหนูอยากเป็นบ้าง